มาดูผลงานศึกวันมิตรชัยของโปรโมเตอร์สุเมธซื่อสตบงกฎนะครับเป็นนัดเล็กๆสร้างดาวรุ่งครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับประจำวันพุธที่ 11 พฤศจิกายน 2558 มาประเดิมเริ่มต้นกันที่คู่นี้ครับ นักชกมุมแดงครับ วีรบุรุษสบริสุทธิ์ น้ำเงินก็คือพันมงคลไฟเตอร์มวยไทย หรือว่าเจ้าโรเบิร์ตเพชรภูธรคนเดียวกันนะครับส่วนวีรบุรุษนี่อาจจะชื่ออาจจะแปลกหน่อย เพราะว่าไม่ได้ไปเหรียญไม่ได้เหรียญโอลิมปิกมานะครับแต่ว่าเขา ชื่อเดิมก็คือครูบ้านนอกครับ ครูบ้านนอกสบริสุทธิ์นั่นเองครับโด่งดังมาจากมวยรอบคิงไฟเตอร์คิด กรรมการชัยยุทธขำนเรศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ โรเบิร์ตไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าเจ้าเพชรภูธรนี่นะครับ ก็เป็นอดีตระดับแชมป์ภาคใต้ทีเดียวนะครับนักชกจากแดนใต้ครับส่วนในด้านของครูบ้านนอกนี่จากอีสานครับ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวีรบุรุษครับแม่ชื่อนี่โก้มาก ชื่อครูบ้านนอกชื่อเดิมนี่ก็โก้แล้วนะครับแต่ว่าโก้คนละแบบกัน ปล่อยตัวยก3มาครับ แทงเข่าซ้ายครับตีเข่าขวาโต้ครับเจอขวาของวีรบุรุษ ตีซ้ายแต่ว่าแม่อ่อนแอนไปหน่อยก็เอ้า โอ้โห กรรมการชัยยุทธขำนเรศต้องนับครับโอ้โหลุกดีตัวขึ้นมาครับวีรบุรุษ เดี๋ยวดูภาพช้าครับคุณผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นครับ ในสนามมาดูไม่ทันแน่ เป็นจังหวะเสียหลักโอ้โหไม่หลับก็บุญแล้วครับ โอ้เสียหายอย่างแรงครับ แม่ไอ้ลูกนี้นี่ มองได้หลายมุมนะครับคืออวัยวะของเจ้าครูบ้านนอกหรือว่าเจ้าวีรบุรุษมันก็ถึงพื้นแล้วนะครับคือตูดถึงพื้นแล้วว่างั้นเถอะ อาจจะเป็นเรื่องของกรรมการเข้ามาชาร์จไม่ทัน หรือเป็นลูกตามน้ำมันก็ใครเห็นใจทั้งสองฝ่ายครับ คือมันจังหวะอย่างนี้นี่ทางด้านของเจ้า พันมงคลเนี่ยมันก็ต้องแทงตามอยู่แล้วครับ แม่ลูก 50-50 ครับคุณผู้ชมครับ เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ แต่ว่าความซวยก็คือวีรบุรุษแหละครับซวยแน่นอนครับโดนนับ8ครับ แม่ถ้าเกิดซ้อมไม่ดีนี่รับรองว่าหลับยาวแน่แตกซะด้วยสิครับ โอ้โห ก็คิดดูแล้วกันนะครับ แค่มือโดนหน้ายังเจ็บแล้วครับนี่เข่าครับโอ้โหน้ำหนักเข่านี่จะเป็นยังไงครับ ทั้งใหญ่ ทั้งแรงครับ โอ้เงียบไปเลยครับ ตายเลยครับ ครูบ้านนอกหรือว่าเจ้าวีรบุรุษ กลายเป็นผู้ร้ายหรือเปล่าครับวันนี้ เดินเข้าหานะครับมวยไทยไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วครับติดตามดูให้ดีแล้วกันครับมวยคู่นี้สุดท้ายจบยังไง พยายามรัดตีครับทางด้านของวีรบุรุษ กรรมการเข้ามาแยกครับกรรมการชัยยุทธหมดยกที่3ครับ ก็มีเสียงจาก ด้านบนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการเข้ามาชาร์จนักมวยไม่ทันมาบล็อกนักมวยไม่ทัน หรือ จังหวะตามน้ำนะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่ามันก็น่าเห็นใจกรรมการ แล้วก็เห็นใจนักมวยครับจังหวะแบบนี้ครับ เอาเทวดามาห้ามก็ไม่ทันแล้วครับ ก็มันลูกมันติดพันซะขนาดนี้ แต่มันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของมวยไทยครับแม่ ก็เหมือนแต่ก่อนนี่ฟุตบอลเขาไม่ยอมให้ใช้โกลายอะครับ เขาบอกว่าจะทำให้มนต์เสน่ห์ของลูกหนังมันหายไปครับ มวยไทยก็ใช้ยากอยู่แล้วครับเพราะยังไงก็ต้องใช้คนต่อคนนี่แหละครับ เข้ามาห้ามกัน โอ้โหได้ขวางไว้เอาเสียบซ้ายอีก ดูครับมวยโดนนับ8แล้วมันทรงมันเสียไปเลยครับ กำลังแทงกันมันๆอยู่ดีครับฟันศอกขวาครับ เสียบซ้ายครับ วีรบุรุษต้องชกเหมือนวีรบุรุษเอากำปั้นขวาครับหน้าหงายเหมือนกันครับเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายครับ ตีซ้ายเข้าไปครับวีรบุรุษ ให้มันรู้มั่งว่าจะเป็นไม่ได้เดินต่อครับนี่แหละครับเดินอย่างเงี้ยวีรบุรุษแน่นอนน้องอย่างน้อยก็วีรบุรุษในใจพี่แหละ ไม่ยอมแพ้ครับ มันต้องไม่ยอมแพ้ครับนักมวยมันต้องไม่ยอมแพ้ครับ คือถ้าเกิดยอมตอนไหนก็แพ้ตอนนั้นแหละครับถ้าเกิดยังพยายามอยู่นั่นก็หมายถึงว่า ชัยชนะก็ยังพอมองเห็นเสียบเข่าซ้ายไป ตีสายโต้ครับวีรบุรุษ เดินต่อครับดูครับแม่เจ้าวีรบุรุษโอ้ยเจอแข้งขวาพยายามจะบวกศอกครับ ตีเข่าขวาแล้วก็ขวางด้วยซ้าย กรรมการชยุทธห้าม สับมือชกเดินต่อครับวีรบุรุษฟันศอกขวาไม่โดนครับเจอศอกขวาของวีรบุรุษครับเสียบเข่าขวาไปครับ เสียบซ้ายครับวีรบุรุษ ปัญหาของมวยไทย ก็ลองไปร่วมพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าให้คะแนนยกต่อยกจริงหรือไม่1 2ก็คือว่าคะแนนที่โดนนับ18น่ะ มันเหมือนปิดกล่องให้นักมวยที่โดนนับนะแพ้ไปเลย นะครับ แล้วมันจะสนุกได้ยังไงนะครับ บางทีบางครั้งนี่บางสิ่งบางอย่าง ก็มันต้องหลากหลายแหละครับต้องมาระดมความคิดกันครับสมองเดียวก็เอาไม่อยู่ครับโอ้ยเจอแข้งซ้ายไปปลายเท้านะครับแม่แต่ว่าน้ำหนักนี่มันเบาไปหน่อยถ้าเกิดลึกอีกนิดนึงนะครับเต็มข้อแน่นอนครับเสียบซ้ายครับนี่แหละครับก็ได้แค่เฮครับ เฮเบาๆครับกองเชียร์ของวีรบุรุษ คือเรื่องของเรื่องพอโดนนับ8เสร็จปุ๊บเกมมันก็จะจืดครับเอาหมดยก แม่ แล้วต่างชาติก็มากันหลากหลายนะครับศึกวันมิตรชัยครับยก5ไม่ต้องดูครับ เสียงเชียร์ไม่มีสักแอะ วีรบุรุษเดินให้ตายก็ไม่ชนะ กรรมการชูมือไปที่ทางด้านของนักชกจากแดนใต้ครับพันมงคล เพชรภูธรหรือว่าโรเบิร์ตไฟเตอร์มวยไทยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
The caution blue corner wins by decision.